เออเชิญครับโอ้ ลืมอะไรไหมแม่ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสิบห้านาที เราจะไปไหนกันครับน้องภูมิ
รีสอร์ท
รีสอร์ทอะไร
รีสอร์ท ไม่รู้
<laughs> ไปเฌอรีสอร์ท
ไปเชอรีสอร์ท
ชะอำ เราจะเดินทางกันแล้วนะครับ นี่ไงเฌอรีสอร์ท
นี่มีเซเว่นอยู่อย่างนี้เลย
อืม บางควาย
แล้ว
ถึงแล้วข้างหน้าเฌอรีสอร์ทเจอแล้ว ถึงแล้ว เนื่องจากวันนี้เรามาถึงก่อนเวลาเช็คอินค่อนข้างเยอะนะครับ ห้องพักเลยยังไม่เรียบร้อย ก็เลยจะไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมกันก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะคะ อ่าเรามาถึงทะเลแล้วนะคะ
ที่เฌอรีสอร์ทอยู่ติดทะเลเป็นหาดส่วนตัวที่ค่อนข้างเงียบสงบสวยงามและสะอาดมากๆ พวกเราลงไปเดินเล่นที่ชายหาด โชคดีที่วันนี้แดดไม่ร้อน ลมก็พัดเย็นสบาย ป๊าถ่ายรูปให้แม่ พี่ภูมิก็เล่นทรายสนุกสนาน ฟินกันไปทั้งครอบครัวเลยครับ
มานั่งรถ นั่งเลยเหรอ
อืม
โอเคนะ
เอาวาง เอาไดโนเสาร์วางก่อน
A few moments later.
นั่งลงไปเลยภูมิ ไม่ต้องกลัว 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 ไปแล้วนะ ฮัลโหล สวัสดีครับ เออ เชิญครับ โอ้
ติดทะเลเลยค่ะ
โอ้ครับ ไหนพาไปดูห้องหน่อยสิ
ติดทะเลเลยนี่ค่ะ อันนี้ที่นอนอ่ะภูมินอนสินอน
แล้ว ชนได้เลยครับ
ขึ้นไป
ชนได้เลยครับ
โอ้ มีที่นอนข้างนอกด้วยนะครับ เราจะไปไหนกันครับ ข้างบนมีอะไร
เข้าไปนะ
ไปดูกันดีกว่า ไปเลย
เด็ดูได้เลย
โอ้ยสระว่ายน้ำของเราคนเดียวเลย ใช่ไหม ของเราคนเดียวเลย เย้
ชั้นบนเลยอ่ะ
อ่า ชอบไหมเนี่ย
ชอบ
ไหน หันหน้ามาก่อนให้ชอบไหม เย้ แล้วข้างบนมีอะไรอีก
นี่เป็นชั้นนี้
โอ้ข้างบนก็มีอีกชั้นหนึ่งด้วย โอ้มีที่นั่งชั้นหนึ่ง ที่นั่งตรงนี้ นั่งลงไปเนี่ย แล้วก็มองลงไปที่สระได้เลย โอ้
เอาผมลงไปก่อนนะคะ
ลงดีๆนะครับ โอ้ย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 ลงดีๆนะ ลงดีๆนะ เราจะไปดูในห้องพักกันมั่งครับ
แต่แต่ดูในห้องน้ำก่อนนะคะ
ห้องน้ำก่อนเหรอครับ
ห้องนี่ค่ะ
ห้องน้ำไหนดู
นี่จะเป็นที่ขี้
ที่ขี้เลย ที่ขี้เหรอครับ ครับไปดูที่ขี้ดิครับ
นี่เป็นอ่างแช่ค่ะ
โอ้ มีสองซิงค์นะ
และนี่คือที่อาบน้ำน้ำอุ่นนะคะ
โอ้ มีอ่างแช่ด้วย ไหนลงไปดิ
นี่คือที่น้ำอุ่นนะคะ
ไหนลงไปสิภูมิลงไปสิ โอ้โห ว่ายได้เลย เหมือนเป็นสระเล็กๆเลยเนี่ย
แล้วก็แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ
โอ้มี rain shower
ผมขี้ก่อนนะคะ
อ้าว ปวดท้องเหรอครับ อ้าว งั้นป๊าออกไปก่อนนะครับ
ครับ จำได้ไหม ครับ
อ่า แล้วนี่ก็คือที่นอน
มีมีข้างนอกด้วยนะคะ
เตียงนุ่มสบายมากเลย เด้งดึงเลย
นอนข้างนอกไหม
อ้าว ไหนบอกจะเข้าห้องน้ำไงครับ ครับ เข้าไปปิดประตูด้วย ป๊าปิดประตูให้ ภายในห้องพักนะครับ มีอุปกรณ์ให้ความบันเทิงครบครันมากๆ มีทั้งลำโพงบลูทูธอย่างดี เครื่องเล่น ดี วี ดี ที่ต่อกับ home theater เวลาดูหนังเสียงจะกระหึ่มมากๆ เรียกได้ว่าจัดเต็มกันไปเลย และถ้าใครมาพักที่เฌอรีสอร์ทก็จะมี welcome snack เป็นคุกกี้รสช็อกโกแลต และก็มีของที่ระลึกเป็นกิมมิคของทางโรงแรม นั่นก็คือต้นหลิวให้กลับเอาไปปลูกที่บ้านกันด้วยนะครับ เช็คเอาท์แล้วก็อย่าลืมเอาน้องต้นหลิวกลับไปกันด้วยนะ และนี่ก็คือห้องที่เราจะนอนวันนี้นะครับ สวยงามมากเลย ปึ๊บ จากหน้าห้องของเรา เราจะสามารถเดินทะลุออกไปที่สระ ว่ายน้ำส่วนกลางได้เลยจากหน้าห้องของเรา หน้าห้องพักแบบ jacuzzi beachfront Villa จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำส่วนกลาง เราจะเดินไปห้องอาหารก็ใกล้ จะเดินลงหาดก็ง่าย สะดวกสบายมากๆเลย อืม หนึ่ง สอง สาม
I believe I can fly.
ผมลืมบอกไปเลยครับว่าห้องไทป์นี้จะมีจอโปรเจคเตอร์ให้เราใช้ดูหนังกันด้วย ถ้าปิดไฟปิดม่านนี่จะได้อารมณ์เหมือนอยู่โรงหนังกันเลยทีเดียว ส่วนแผ่น ดี วี ดี นั้นเราสามารถขอยืมได้ที่ล็อบบี้ครับ ค่ำแล้วครับวันนี้ขอตัวนอนแช่อ่าง jacuzzi ให้สบายตัวก่อนนอนสักหน่อย เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ เช้านี้นะครับ เรามาทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหาร Buffy Belly Bar and Bistro อาหารเช้าของเฌอรีสอร์ทจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ รายอาหารอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าครบเลยทีเดียว มีทั้งแนวอาหารไทย เช่นพวกต้มยำ ผัดซีอิ๊ว ข้าวต้ม ข้าวสวยก็มีนะครับ หรือจะมาแนวอเมริกัน breakfast เช่นพวกขนมปัง ไส้กรอก แฮม เบคอน หรือไข่ต่างๆ ทั้งไข่ดาวออมเล็ตก็มีให้ครบครับ สลัดบาร์ก็มีนะครับ น้ำสลัดมีหลายแบบเลย และปิดท้ายด้วยของหวานง่ายๆ อย่างโยเกิร์ตผลไม้กับเยลลี่ครับ ทานอาหารเช้าอิ่มแล้วก็มานั่งชิลๆชมวิวหน้าหาดได้ แถมมีเครื่องเล่นเล็กๆให้พี่ภูมิเล่นย่อยอาหารด้วย และแถมท้ายด้วยซุ้มทานอาหารแบบโดม ที่เราสามารถเข้าไปนั่งโพสท่าถ่ายรูปกันได้เก๋ๆด้วยครับ เอาเราลื่นลงมา ลื่นลงมา อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ